ประมาณ 4 ทุ่มฮะตอนนี้ ประมาณเที่ยงของอีกวันหนึ่ง ลมเริ่มแรงขึ้นแล้วก็ ปริมาณน้ำฝนเริ่มเยอะขึ้นนะฮะ แปลงมันของเราส่วนด้านหลัง เห็นว่าเป็นคลองน้ำนะฮะ นี่ยังไม่ได้ลง คืนนี้น่าจะแรงขึ้นเรื่อยๆฮะสำหรับปริมาณน้ำฝน คิดว่าอย่าให้มีลมแรงก็แล้ว ครับนี่คือแปลงมันญี่ปุ่นของเรา ที่ปลูกไปเมื่อต้นเดือนนะครับน้ำท่วมนะครับ ภาพน้ำท่วมนี่เรือกำลังผ่านมานะ ไม่ใช่รถนะครับเป็นเรือนะครับ คือถ้าตกแบบนี้เรื่อยๆก็คิดว่า น่าจะท่วมถึง คูมันเลยนะฮะ แต่ว่าที่ของผมดีอยู่อย่างก็คือ ท่วมได้แต่ว่า น้ำมันก็ระบายได้ทันนะฮะน้ำมันไม่ขังนาน ก็ภาวนาว่า อย่าให้มีลมก็แล้วกันนะครับ ตกได้ โอ้มีน้ำได้ ด้านนู้นก็เพิ่งลงไปเมื่อคืนนะฮะไกลๆนู่นที่มองเห็น ครับนี่ก็อีกแปลงหนึ่งที่เรา ปลูกไปเมื่อวานนะฮะ ก็กลายเป็น มันหวานญี่ปุ่นอยู่ในน้ำ ทุกพื้นที่ตอนนี้เจิ่งนองไปด้วยน้ำนะครับ ก็คอยดูพรุ่งนี้ว่ามันจะขึ้นมาอีกแค่ไหนนะครับของเราฮะที่เจอพายุโมดูล เข้าถล่มคืนนี้น่าจะคิดว่าเข้ามาแรง ทั้งลมทั้งฝนนะฮะ ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนครับผม เดี๋ยวต้องมาตัดต้นไม้ต้นนี้ออกกันครับ ตรงนู้น